30 อย่าง
ใช่25-30 อย่างแต่จริงๆแล้วก็หมุนเวียน
หมุนเวียน
พอหมดปุ๊บก็ทำอันนี้ออกมาหมดนี้ก็ทำ
อ๋อไม่ ค่ะบางเมนูนี่หมดแล้วหมดเลยในแต่ละวันนะคะใช่ค่ะจะมีเมนูประจำวันเด่นๆของแต่ละวันนะคะ
หมดแล้วหมดเลย อ่า ครับ
ยกตัวอย่างเช่นวันจันทร์มีขนมจีนซาวน้ำ
ครับ
วันอังคารมี ขนมจีนน้ำยา
ฮะ
วันพุธมีขนมจีนน้ำพริกวันนี้นะคะ
อ่า
ค่ะวันพฤหัสก็จะมี เกาเหลาหมูตุ๋น
เกาเหลาหมูตุ๋นด้วย
วันศุกร์อันนี้ก็เป็น น้ำพริกกะปิปลาทู
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ 7 โมงเช้า ของวันทำงานฮะ ผมยืนอยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์22ครับเพื่อนๆครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าคนลุมกันเยอะๆเนี่ย ร้านข้าวแกง ที่ขายมายาวนานอีกร้านหนึ่ง ชื่อร้านข้าวแกงคุณหน่อยฮะ ดูจากบริเวณ ในซอย แล้วก็ดูจากลักษณะของบ้านนี่ รู้เลยครับว่าเก่าแก่ แล้วผมยิ่งรู้ว่าเก่าแก่เพราะอะไร เพราะว่าร้านเขาอยู่ติดกับโรงเรียนสุภวรรณฮะ โน่น ซึ่งโรงเรียนสุภวรรณเนี่ย เป็นโรงเรียนที่โดโด้เรียนในระดับอนุบาลถึงประถม เมื่อก่อนเนี่ยผมจะขับรถ เข้าออกอยู่ในซอยนี้เป็นประจำฮะ แล้วก็ เคยอุดหนุนเขา เพราะนั้นไม่ต้องให้ FC แนะนำหรือให้ใครบอกผมยืนยันเองฮะว่าเขาอร่อยจริง เดี๋ยวไปดูหน้าร้านเขากันครับว่า เขามีอะไรขายมั่ง ถ้าถามว่าเมื่อก่อนตอนโดโด้เรียนชั้นประถมเนี่ย ร้านเป็นอย่างนี้ไหม ร้านอย่างนี้แต่ว่ามี หม้อมีถาดมีอะไรอะตั้งน้อยกว่านี้ ทำน้อยกว่านี้ อันนี้แสดงว่าขายดีเพิ่มมากขึ้นก็ มี product line มีรายการอาหารเพิ่มมากขึ้น ผมไปยืนแอบๆข้างๆริมๆนี่ก่อนเพราะว่าลูกค้าเยอะ นี่ฮะเรามาดู เมื่อก่อนตรงนี้จะยังไม่ค่อยมีแล้วก็ ต้องตั้ง ผัดตั้งแกงเลยลงมาถึงตรงนี้เลย นี่ฮะ แล้วท่านไหนคุณหน่อยฮะ
บอกคุณหน่อยอยู่ในครัวนะคะ
อ๋อคุณหน่อยอยู่ในครัว
ค่ะ
ข้าวแกงคุณหน่อย
ทอน80
<laughs> นี่ฮะ อันนี้ผักบวบ เมื่อกี้พี่เขาก็มองว่าผมทำอะไร แต่ว่าคุณหน่อยที่เป็นชื่อเจ้าของร้านเนี่ยอยู่ในครัว เดี๋ยวมาดูไปดูตรงนู้นบ้างคนเบาบางละ ยืนอยู่ข้างๆนาน มายืนอยู่หน้าร้านบ้างนู่นฮะ เขาเข้าไปนั่งทานได้นะครับ นั่งทานได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าตอนเช้าเนี่ย ก็กำลังจะซื้อเข้าบ้านบ้าง ซื้อไป ทำงาน ก็ตรงหน้าร้านนี่ก็จะหนาแน่นหน่อย คนที่ไปนั่งทานข้างในร้านก็จะ เป็นคนที่อยู่ละแวกนี้ครับ มาดูซิเขามีอะไรทานบ้าง นี่ครับ เรามาเริ่มจากตรงนี้เลย <laughs> ปลาสลิดทอดนู่นไข่ลูกเขยอยู่นู่นฮะ นี่ผมได้กลิ่นตรงนั้นนะอันนั้นต้องแกงป่าแน่เลย อันนี้แกงป่าใช่ไหมครับ <laughs> นี่ฮะ ถาดเนี้ย สมัยก่อนน่ะ ผมจะมาซื้ออันนี้ หมูอันเนี้ยเขาอร่อยมาก หมูเขาเรียกหมูกระเทียมหรือเปล่าฮะ อาจจะซื้อไปเพราะว่าไปทานกับพี่โดโด้โน่นแล้วเขาก็จะหั่นขายแบบนี้แหละ เมนูเนี้ยมีมานานแล้ว มีมานานกว่า 20 ปีแล้วเมนูหมูอันเนี้ย แล้วก็อันนี้เป็นปลาทอด ปลาจาระเม็ดหรือเปล่า ไข่ยัดไส้ ไกลๆนู่นแกงป่าฮะ แกงป่า ปลากราย ใช่ไหมฮะปลากรายมั้ง แกงป่าปลากราย นี่พวกน้ำพริก พวก
เดี๋ยวอย่าลืมบอกลุงด้วยนะ เดี๋ยวอย่าลืมบอกลุงด้วย
กุนเชียง แกงส้มผักรวม นี่ขนาดว่ามาแต่เช้าแล้วนะ ของบางอย่างก็ยัง หมดไปกว่าครึ่งหม้อแล้วไข่พะโล้น่าทานเนี่ย ยืนตรงนี้หอมเลย อันนี้แกงอะไรฮะนี่
แกงไก่หน่อไม้ค่ะ
แกงไก่หน่อไม้
หรือไม่ก็เอานี่ไปเทิร์นตรงไหนไปเดี๋ยวมาวางตรงนี้มาเกะกะกัน
นี่มีมาเพิ่มอีกแล้วฮะปลา อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเจียน
ปลาเจียงจ้า
ปลาเจียน ปลาเจียน นี่ก็จะเรียกว่าปลาเจียน ปลาเจียน อันนี้เหมือนกันไหมฮะ สไตล์เดียวกันแต่ว่า
แกงนั้นเป็นแกงหมู
อันนี้แกงหมู แกงหมู เถิบมาตรงนี้ นี่ต้มยำปลาเนาะ ต้มยำปลา โอ้ย อันเนี้ยเด็ด อันเนี้ยเด็ด ปลาร้าทรงเครื่อง อ่า
อันนี้ปลาทูต้มมะดัน
และ <laughs> อันนี้ขายดีใกล้หมดกว่าเพื่อนแล้ว ต้มกับอะไรนะครับปลาทู
ปลาทูต้มกับมะดันครับ
มะดันใช่หาทานยากนะ ถ้าไม่ใช่ร้านข้าวแกงที่เก่าแก่ จะไม่ค่อยได้ทำเนี้ย ปลาทูต้มมะดัน อันนี้น่าจะเป็นผัดฉ่าปลานะ นี่
ข้างในนี้ก็มีอันนี้เป็น
ผัดโงกล้วยกับ
ครับ อันนี้
อันนี้
สับปะรด
สับปะรดกับหอย
สับปะรดนั่นไง
แมงภู่
เนี่ยนะหาทานยากสับปะรดหอยแมงภู่เนี่ย ร้านข้าวแกงเปิดใหม่ทั่วๆไปจะไม่ค่อยมีเมนูพวกนี้หรอก อันนี้
นี่เป็นแกงโบราณพี่
ใช่แกงโบราณใช่ครับนี่ตุ๋น นี่เป็นพวกเครื่องตุ๋น
มีไอ้นี่พี่มีสาหร่ายอันนี้คือสาหร่ายนี่เยื่อไผ่นี่มะระนะคะ
มีสาหร่าย สาหร่ายเยื่อไผ่มะระ นี่มุมนี้ที่ผมแอบดูไกลๆเมื่อสักครู่นี้บวบผัดไข่ไข่ดาว ผัดถั่วงอก นี่ฮะ ผัดผัวเบื่อ ผัดผัวเบื่อ อันนี้นะผัดเผ็ดไก่เนาะ ผัดไก่ผัดไก่ข้าวมาแล้วหมดกี่หม้อแล้วครับเนี่ยข้าวเนี่ย ตั้งแต่เช้ามาเนี่ย <laughs> ข้าวหุงแล้วก็มาใส่กระติกไว้ใส่กระติกไว้ ยังไม่หมด เดินอยู่ตั้งนานแล้วเรานึกว่าเมนูเขาจะหมด นี่เขามามีเมนูอยู่ตรงนี้อีก ทางเดินเข้าร้านก็ไม่เว้นที่จะมี ผัดวุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นเนี่ยขายดี ล่องลงไปปักครึ่งถาดละ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ผัดหมี่
อันนี้หมี่นะคะ
ผัดหมี่ใช่ครับผัดหมี่
อันนี้ไม่เอาใช่ไหม ตรงเนี้ย เดี๋ยวจะย้ายให้
อันนี้ฮะซี่โครงหมูทอด
เดี๋ยวทีละอย่างขั้นตอน
อันนี้ปลาดุกฟูเหรอฮะ
อันนี้ผัดพริกปลาดุกฟูค่ะ
ปลาดุกฟู นี่อันนี้ผมก็ชอบ
ไข่อะไรวะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าโหงวก้วย
ผัดโงกล้วยค่ะแบบใส่มะเม็ดมะม่วงอ่ะ
โหงวกล้วย หมูกล้วยเม็ดมะม่วงครับ ปลาดุกผัดเผ็ด
ผัดปลาดุกเขียวหวานค่ะ อะไรอ่ะ
นี่เขาตักปลาดุกฟูแล้ว
ลูกนี้เหรออันนั้นยำปลาดุกฟู
อันนี้ทาน ยำปลาดุกฟู
อยู่มาทำตาม
ถ้าทานในร้านก็ทานได้นะ คุณพี่ฮะร้านเปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ตี 5ค่ะ
ตี 5นี่มาซื้อได้แล้ว แล้วก็เมื่อก่อนนี่บ่ายบ่ายบ่ายนี่ก็แทบจะหมดแล้วใช่ไหมบ่าย 2บ่าย 3
เที่ยงบ่ายๆนี่แหละ
ใช่ เพราะสมัยก่อนผมมารับลูกตอนลูกเรียนที่เนี่ย ผมมาก็ประมาณบ่าย 3ก็จะใส่ถุงใส่ถุงวางๆสบายๆแล้ว แต่เช้านี่ไม่กล้ามาเลยเพราะว่า
อะไรมันจะแกงส้มนะ
จะตรงนี้จะหนาแน่นมากคน แล้วบางทีผมมาส่งลูกก็เอารถยนต์มา นี่ครับ
ตามสบายนะ
ครับ
ได้เลยแล้ว
สนนราคาขายถุงประมาณเท่าไหร่ครับอย่างนี้
ปลานี่ออกมาอีกนะ ถุงหนึ่งเริ่มต้นที่40ค่ะ
เริ่มต้นที่40
ใช่ค่ะ
ตอนนี้แล้วแต่ตัว
ค่ะแล้วค่ะใช่ค่ะบางอย่างก็50อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วัตถุดิบด้วย ใช่ใช่ฮะ
ค่ะ
อันนี้จระเม็ดเหรอฮะ
จระเม็ดค่ะพี่ตัวใหญ่เลยลอง
เจียน ปลากระพงพริกไทยดำ50
เนี่ยอย่างนี้ตัวใหญ่ๆยกตัวปลาจระเม็ด
ฮะร้านของเรานี่อยู่ในซอยจรัญ22
22ค่ะ
แต่ชาวบ้านเขาเรียกวัดดงวัดอำอันนี้คือวัด
อ๋ออันนี้ไม่ค่ะมันวัดดงวัดอำต้องเข้าไปอีก
อ่า
เข้าไปเป็นวัดอำแต่ว่าของเรานี่เรียกติดกับโรงเรียนสุขวรรณจะจำง่าย
เพราะ ฮะ ใช่ แต่ว่าเวลามาเนี่ยเพราะว่าจะบอกเพื่อนๆที่จะตามมา
อ๋อ
เพราะว่าซอยมันเลยรถทางเดียว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่รถวิ่งเข้ามาเนี่ยเขามาจากถนนจรัญสนิทวงศ์
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมาจากอิสรภาพจะเข้าเนี่ยก็ต้องไปซอยนู้นก่อน
อืมค่ะใช่
มันจะวันเวสลับกันต้องเลยซอยนี้ไป ซอยนู้นเขาเรียกว่าอะไรฮะวัดอำ อันนู้นวัดดง นี่วัดอำชาวบ้านเขาเรียกง่ายๆ
ใช่
เข้าวัดดงออกวัดอำถ้ามาจาก
อิสระ
อิสรภาพ
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้ามาจาก จรัญก็เข้านี่เลย
ใช่
เช้าๆก็จะหาที่จอดหน่อยเนาะแล้วก็เดินมา
ใช่ค่ะ
แต่ให้ง่ายผมมามอเตอร์ไซค์สบายครับเพื่อน ขอบคุณมากครับใครที่
ค่ะ ค่ะ
อยากจะมาอุดหนุนก็ มาได้เลยนะจะไม่ผิดหวังกับข้าววันๆมีกี่ร้อยอย่างคะเนี่ย
มาได้เลยค่ะ อ๋อโอ้โห
โอ้โหนับไม่ถ้วนพี่
ใช่
ทำมาเรื่อย
นี่ผมก็เดินนับเนี่ยยังไม่ถ้วนเลย
ประมาณ นี่ค่ะเมนูจะมีอยู่ที่ข้างฝานะคะ
ๆนี่พี่
โอเค
ใช่ประมาณ 25 อย่างขึ้น
ลงว่าจานเห็นมากับข้าว 100 อย่าง
ฮะ
ไปอะค่ะ
อ่า
25 ถึง 30อย่าง
ใช่25 ถึง 30อย่างแต่จริงๆแล้วก็หมุนเวียน
หมุนเวียน
พอหมดปุ๊บก็ทำอันนี้ออกมาหมด
เออใช่
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะบางเมนูนี่หมดแล้วหมดเลยในแต่ละวันนะคะใช่ค่ะจะมีเมนูประจำวันเด่นๆของแต่ละวันนะคะ
นี้ก็ทำ หมดแล้วหมดเลย อ่า ครับ
ยกตัวอย่างเช่นวันจันทร์มีขนมจีนซาวน้ำ
ครับ
วันอังคารมีขนมจีนน้ำยา
ฮะ
วันพุธมีขนมจีนน้ำพริกวันนี้นะคะ
อ่า
ค่ะวันพฤหัสก็จะมี เกาเหลาหมูตุ๋น
เกาเหลาหมูตุ๋นด้วย
วันศุกร์อันนี้ก็เป็น น้ำพริกกะปิปลาทู
อ่า
อันนี้ก็เด็ด
แต่คุณหน่อยบอกผมมาว่าให้ผมมาวันเนี้ยวันพุธ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะว่าจะทำขนมจีนน้ำพริก
อ๋อใช่ค่ะ
แล้วก็อยากให้มาดู
อ๋อค่ะ
อยากให้มาดูว่าขนมจีนน้ำพริก
ตอนที่ โอ้
เพราะว่ามีคนเข้าไปเลื่องลือบอกว่าขนมจีนที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกซาวน้ำหรืออะไรเนี่ยที่นี่จะอร่อย
ค่ะ ค่ะ
กับข้าวไฮไลท์ทั่วๆไปก็อร่อยทุกอย่างอยู่แล้วแต่ว่ามีอันนี้เป็น
ค่ะ
เมนูพิเศษที่เป็นขนมจีนเนาะ
ใช่ค่ะ
งั้นวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมคุยกับคุณพี่
หนูชื่อนิดค่ะเป็นน้องพี่หน่อย
นิดคุณนิดน้องพี่หน่อยแต่พี่หน่อยเนี่ยเป็นแม่ครัวใหญ่อยู่ในครัว
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆครับเดี๋ยวคลิปต่อไปไปพบกับคุณหน่อย
ใช่
ที่เป็นชื่อของเจ้าของร้านที่นี่
ค่ะ
แล้วไปดูซิขนมจีนน้ำพริก
ค่ะ
ที่ออกวันพุธที่เรื่องลือเนี่ย
อืมจ้ะ
เป็นยังไงคุณหน่อยเป็นใครทำไมเขาไปลือกันว่ามากินขนมจีนต้องมาร้านนี้
ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> นี่ฮะ ที่ถามว่า มีอะไรบ้างเนี่ยเขาทำเมนูขึ้นมาบน ติดเต็มผนังเลยเนี่ย เพื่อนๆก็อาจจะแคปหน้าจอ ดูเมนูเขาก็ได้นะครับ ซูมให้เห็นชัดๆก่อน นี่ฮะ เขาก็สามารถที่จะสั่งได้เนาะ ก็จัดใส่ถุง เขียนชื่ออะไรไว้เรียบร้อย